หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สามสิบสอง นิ้วชี้มิใช่ดวงจันทร์ บ่ายวันหนึ่ง พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้พาสหายผู้หนึ่งนามว่าทีฆนขดาบส มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ดาบสผู้นี้มีชื่อเสียงเลื่องลือทัดเทียมกับอาจารย์สัญชัย ทั้งท่านยังเป็นลุงของพระสารีบุตรอีกด้วย เมื่อทีฆนขะทราบว่าหลานชายมาเป็นพระสาวกของพระพุทธองค์ ท่านจึงใคร่เรียนรู้ถึงคำสอนของพระพุทธองค์ เมื่อท่านขอให้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะช่วยอธิบายคำสอนของพระพุทธองค์ให้ฟัง พระอัครสาวกทั้งสอง กลับแนะนำให้ท่านเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาโดยตรง ทีฆนขะทูลถามพระพุทธองค์ว่า พระสมณโคดมผู้เจริญ คำสอนของท่านเป็นเช่นไร ลัทธิของท่านมีอะไรบ้าง สำหรับแนวทางของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปฏิเสธลัทธิและทฤษฎีทั้งปวง ข้าพเจ้าไม่สังกัดกับความเชื่อใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระสวนแล้วตรัสว่า ท่านสังกัดอยู่กับลัทธิซึ่งไม่เชื่อในลัทธิใดใช่หรือไม่ ท่านเชื่อในอนิสรณวาทีอันเป็นลัทธิแห่งความไม่เชื่อใช่หรือไม่ ทีฆนขะถึงกับผงะเล็กน้อยก่อนทูลตอบ พระสมณโคดม สิ่งที่ข้าพเจ้าเชื่อหรือไม่เชื่อมิใช่ประเด็นสำคัญ ทรงมีพระพุทธดำรัสอย่างอ่อนโยนว่า เมื่อบุคคลตกอยู่ในความเชื่อของลัทธิใดลัทธิหนึ่ง เขาย่อมสูญเสียอิสรภาพทั้งหมด เมื่อบุคคลหลงงมงายในลัทธิ เขามักเชื่อว่าลัทธิของเขาเป็นสัจจะเพียงหนึ่งเดียว และลัทธิอื่นทั้งปวงเป็นของเหลวไหล การทะเลาะวิวาทและความขัดแย้งทั้งมวล มักเกิดขึ้นจากทัศนะอันคับแคบนี้ ความขัดแย้งจะขยายกว้างออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เวลาอันมีค่าสูญเปล่าไป และบางคราวถึงกับนำไปสู่สงคราม การยึดติดในความคิดเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงที่สุด ที่ขัดขวางหนทางแห่งจิตวิญญาณ การผูกพันธนาการอยู่กับความคิดอันคับแคบ บุคคลย่อมถูกปิดกั้นไว้จนกระทั่ง ไม่ยอมให้ประตูแห่งสัจจะเปิดเข้ามาได้ ตถาคตขอเล่าเรื่องของพ่อม่ายหนุ่มผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่กับลูกชายวัยห้าขวบของเขา เขาฟูมฟักเลี้ยงดูลูกชายยิ่งกว่าชีวิตของเขาเอง วันหนึ่งเขาออกไปทำธุระ ปล่อยลูกชายไว้ที่บ้านตามลำพัง ในระหว่างที่เขาไม่อยู่บ้านนั้นเอง กลุ่มโจรได้เข้าปล้นและเผาหมู่บ้านทั้งหมด พวกโจรได้ลักพาลูกชายของเขาไปด้วย เมื่อพ่อม่ายหนุ่มกลับมาถึงบ้าน ก็พบซากดำเป็นตอตะโกของเด็กน้อยคนหนึ่ง อยู่ข้างบ้านของเขาซึ่งถูกไฟไหม้ และเข้าใจว่านี้เป็นร่างลูกน้อยของเขา เขาเศร้าโศกเสียใจมาก และจัดการฌาปนกิจซากศพนั้นจนเป็นเถ้าถ่าน เพราะเหตุที่เขารักลูกชายมากเหลือเกิน เขาจึงบรรจุเถ้ากระดูกไว้ในถุงไถ่ พาติดตัวไปทุกหนแห่ง หลังจากนั้นอีกหลายเดือนต่อมา ลูกชายของเขาได้เล็ดลอดหลบหนีพวกโจรออกมาได้ และหาทางกลับบ้าน เจ้าหนูมาถึงบ้านในยามเที่ยงคืน แล้วเคาะประตูเรียก ในขณะนั้นผู้เป็นพ่อกำลังกอดถุงเถ้ากระดูก ร่ำไห้ อาลัยอาวรณ์อยู่พอดี เขาไม่ยอมเปิดประตู แม้ว่าหนูน้อยจะตะโกนบอกว่าตนเป็นลูกชายของเขา เขาเชื่อว่าลูกชายของเขาตายแล้ว เจ้าเด็กที่กำลังเคาะประตูนั่น คงเป็นเด็กข้างบ้านที่มาล้อเล่นกับความทุกข์โศกของเขา ในที่สุด ลูกชายของเขาไม่มีทางเลือก จึงต้องพเนจรจากไป ด้วยเหตุนี้แล พ่อและลูกชายจึงจากกันไปชั่วนิรันดร์ เห็นไหมสหาย หากเรายึดติดอยู่กับความเชื่อบางอย่าง แล้วหลงว่าเป็นสัจจะสมบูรณ์ สักวันหนึ่ง เราก็จะพบว่าตนเองตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกับพ่อม่ายหนุ่มคนนี้ เมื่อใดที่คิดว่าเราเข้าถึงสัจจะแล้ว เมื่อนั้นเราจะไม่สามารถเปิดใจของเราต้อนรับสัจจะได้ แม้ว่าสัจจะจะมาเคาะเรียกอยู่ที่ประตูก็ตาม